ใส่ไข่สอง
สวัสดีนะครับทุกท่านนะ
โอ้โหเหล็กร้อนมากเลย
นี่ในแว่นเราอยู่ไหนปะ
ใส่ถุงมือไหมล่ะ
โอ้เดี๋ยวลืมแว่นนะ
ร้อนเลย
กลับไปเอาแว่นก่อน
ป่าไทยโชคสวัสดีครับ ไข่สองเด้อ แล้วก็รอใส่พร้อมนะผมก็ส่งลงซิงไป
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นก่อน
ครับผม
นี่คือเดียว กินเร็วกินเร็วเร็วเกียร์
ร้อนน้านะ
อืมอ๋อที่ถ่ายแล้วเหรอเนี่ย อ๋อโอเค พี่ ผมก็หยิบแบบว่านึกว่ายังไม่ถ่าย
มือมือ
ใส่หมวกให้ก่อนเพราะว่าแดด ใส่หมวกให้โทรศัพท์ก่อน ทุกท่าน มาดูกัน แบบ exclusive เลย เดี๋ยวนะ
ไม่กินไม่กิน พี่ใครทำแบบนั้นบ่
หืม
เดี๋ยวก็จะเอา
ใส่หมวกแล้วเนาะ ใส่หมวกโทรศัพท์เพราะว่ามัน เออ มันร้อนนี่
เดี๋ยวจะเอากล้องไปไว้มุมเดียวกันกับพี่ มุมนี้มันจะไม่ตกเนาะ อย่างมากก็กล้องตีลังกาทำอะไรนะ
ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่หมวกใส่หมวกให้กล้อง
อืมโทรศัพท์มันร้อน
โทรศัพท์มันร้อน
โอ้เหล็ก ลองบนเหล็กเหลือเกิน ระวังมือด้วย ผมมาแล้วนะระวังหลังนะ
ว่าน่าจะเป็นกล้องนี้มากกว่านะ
ยังยัง
กล้องนี้น่าจะดีกว่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ
ใช่สว่านอยู่ไหน
สว่านอยู่ข้างล่าง
อ้าว
ไปหยิบสว่านก่อน
จะไล่มาไหน ตัวนี้มันเหมือนไม่มีเหล็ก นี่เรามีเหล็กไหมเนี่ย
ฮะ
มันมีเหล็กตรงนี้ใช่ไหมเส้นหนึ่งใช่ไหม
นี่สิ
เอาสว่านมาหน่อย
ดึงแค่ฝั่งไฟไฟใช่ไหม
อ่ะเข้าเข้านะ อืม เอาเสมอแล้วก็ดึงฝั่งเดียวไป
ให้มันขึ้นมาข้างบนนะ
ดูเหมือนไม่ค่อยถนัดตรงฝั่งนี้ต้องอยู่ฝั่งนู้น
หืม
เราต้องหันหน้ามาอย่างนี้ถึงจะถนัด เหมือนไม่ค่อยถนัดอย่างนี้
เดี๋ยว ระวังนะแผ่นยังไม่ได้ยิงนะอย่าเหยียบนะ ลื่นนะ
เรามัน
เดี๋ยวค่อยยิงยิงอันนึงก่อนนะ
เลยนะ
เออ
ดูแล้ว เดี๋ยวให้พี่นายกับพี่ เอกลดแดนก่อน
เอายังได้ยัง
แผ่นที่สามครับ
ไปสิยิง
ทั้งหมดมีเก้าแผ่นนะ ก็ตีไปหนึ่งในสามเนาะ อะไรมาใครมา
คนทำไม
ผมเล่นเลยนะ
ล็อกขอบแดนก่อนแล้วก็ดึง
มันทำไมมันไปเรื่อยๆเลยนี่ มันไม่ได้ตามเชือก
มันไปอยู่แล้วแหละ
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ดึงหน้าพอ
นี่มันทำไมมันเชือกมันเข้าไปลึกจังเลยนี่
นี่บอกปัญหาไงปัญหาของไง
ฮะเราเลื่อนลงอีกหน่อยนึงได้ไหม
ดึงหน้าพอจะตัดเอา เออเออ
จะจะยิงยิงหรือเปล่า
หืม ยิงแล้ว
ดึงตรงข้างเดียวคนละพอเลย มันมีปัญหาของมันตรงนี้เราต้องแก้ปัญหาก่อน
เห็นไหม โอเคป่ะ
ยังยังยัง
ได้ไหม เราจะล้นมาข้างหลังนิดหน่อย
ค่อยเหยียบหรือเปล่า อ่ะโอเค
มันไม่เท่ากันแบบ นี่ดึงเอาเนาะ เดี๋ยวไล่ล็อกแดนให้หมดก่อน
ไปดูฝั่งเดิมดีกว่า
หอมเนาะ
โรตีหอมถึงบนนี้เลยเนาะ
หอมมันโรตีเลย ได้
โรตีน่ากินนะ
ได้ได้แล้ว ลุยแล้ว
มาต่อนะท่านผู้ชม
จะเห็น
ผมเอากล้องไว้จุดเดิมดีกว่า
ครับ อันนี้เริ่มยิงได้เลยใช่ไหมครับ
จัดไปเลย ได้ยังน็อตคุณ
ต้องดึงเลยเนาะ
ฮะ
ต้องดึงเลยเนาะ
อืม นี่ฮะ ข้างหน้าดึง หน้าดึงหลังปล่อย ร่มแล้วตอนนี้ร่มแล้ว อืม โอ้ ภาวนาอย่าเพิ่งไปนะจ้าก้อนเมฆ นี่ฮะทุกท่านก้อนนี้ อ่ะได้ยัง เรียบร้อยนะพี่จะได้ไล่เลยทีนี้
ข้างล่างอาจจะไม่ค่อยเห็น มาเลยครับส่งมาเลย หรือเปล่า
อืมเอาเลย
โชคดีนะเหมือนจะ โชคดีนะนี่มันมีก้อนเมฆมาบังแดด
อย่าไปอย่าไป
มาเลยครับ
โอเคนะเดี๋ยวรอแผ่นใหม่มานะท่านผู้ชม
เอา
เอาไว้ตรงนี้ก่อนครับผม
แผ่นที่สอง เริ่มขึ้นแล้วนะทุกท่าน
ครับ
โอเคฮะคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกัน คลิปถัดไปเลยครับผม สวัสดีครับ